สิบสี่ นะครับผมเชียงใหม่กรุงเทพนะฮะ อ๋อไม่ใช่ครับไม่ใช่ เด่นชัยนะครับผมหนึ่งศูนย์แปด เข้าเช้าเลยตกใจ
ที่นี่สถานีชุมทางบางซื่อผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงสถานีชุมทางบางซื่อก่อนลงจากขบวนรถโปรดสำรวจสิ่งของสัมภาระของท่านที่วางอยู่บนหิ้งหรือใต้ม้านั่งที่นำติดตัวมาลงให้ถูกต้องครบถ้วนด้วยนะคะ
อ่าจอดหกโมงสิบนาทีนะฮะ เด่นชัยกรุงเทพนะครับผม เลยสับสนเลยทีนี้ผมโอตายละ ท้ายนะครับผม
Welcome to บางซื่อ Station. Please check your belonging before leaving the train. ผู้โดยสารท่านใดนะคะมีตั๋วโดยสารแล้วยังไม่ได้คัดกรองรายชื่อนะคะ ขอความกรุณามาคัดกรองรายชื่อที่หน้าช่องประชาสัมพันธ์นะคะผู้โดยสารที่เดินทางกับขบวนรถพิเศษนำเที่ยวนะคะ เก้าศูนย์เก้า และ เก้าหนึ่งหนึ่ง กรุงเทพปลายทางน้ำตกกา